ทายอำเภอในภาคใต้ครับ
ครับ
สวี
สวีชุมพร
ชุมพร
ครับ
บังเห็นปุ๊บตอบเลย
โอ้ผมภาคใต้นี่คือผมเวียนมาไม่เลยครับทุกตัวเดียวม่วงครับ
อ๋อ
ครับสวีชุมพรผมจำได้ไหม
ถูกครับผม
เทวายไปกรุงเทพถึงไปเวกุนสาลาย ครับตกลงแล้วมันยัง
กงปีนังเดี๋ยวเลยก่อน
กงปีนั่งนี่ก็มาลี่หนูเลยพี่
กงปีนังมาเลย
มาลี่หนูอะปีนั่ง
ตอบ
มาลี่มาลี่
มาเลเซีย
ครับ
ยะลา
ยะลาย่ำกันลาวกงปีนั่ง
ยี่งอ
ยะลา
ยะลาเลยโอ้เห็นปุ๊บตอบได้เลยนะ
ครับ ครับผมไปทุกดันตัวเดียวมองกัน
นราธิวาส
โอ้นาราโอ้วันนั้นผมตุกจับแต่โกนเลย
อ๋อ
วันนี้ถึงนาราถึง
อ๋อต่อไปห้วยยอด
ห้วยยอดตรังครับ
ตรัง
ครับ
ชัวร์เลยก่อนนี่
มันเป็นด่านใหญ่อยู่
ด่านใหญ่
ครับด่านใหญ่
คือตรงไหนมีด่านรู้จักเลย
ครับรู้จักไหม
ถูกครับสุดท้ายตะกั่วทุ่ง
โอ้ยใส่ไม่ตะกัวป่าพี่ถ้าตะกัวป่าผมรู้เลยนี่ตะกัวตุ้ง
อาจจะอยู่เคเค
ก็ปังง่าอะไรกันนั่น
ปังงา
ครับ
ถูกครับ3 คะแนนครับผมโอ้โหสุดยอด
3 คะแนนโอเคครับ